คลิปไว้สักวัน อ่า โอ้พระเจ้ามันเป็นซานต้าอยู่ไหนเนี่ยในเวลาตอนคืน ขออนุญาตเข้าประตูนะเพื่อน เฮ้ แกทำอะไรอยู่ทำมาคุกกี้เหรอ เออ ฉันกำลังทำหมวกน่ะ ถอดหมวกให้ดูหน่อย โอเค ได้เวลาแล้ว กินคุกกี้ อย่า อย่า มันดีจริงๆ ก็มาดิ ห้ามฉันไม่ได้หรอก
Wait a second.
เออ
You're not Santa.
วินาทีนี้คุณซานต้าจะไปไหน เออ เออ ก็ไม่นะ ใจเย็นใจเย็นทำอะไรอ่ะ พวกเรา เรามาชุมนุม จากกลุ่มใจรัก สมัยสมาน ล้วนมีดเออโอเคได้เวลากับ วันคริสต์มาสนะ เอ๊ะได้เวลาแล้วนะเพื่อนลุงซานต้าคลอสอะอะไร มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ โอ้หวัดดีน้ำมันน้ำอะไรเนี่ย หวัดดีวันคริสต์มาสนะเจ้าในเกม น้ำมันอะไรเนี่ย ว้าว เราต้องต้องทำวันคริสต์มาสพังทำไม ไม่โอ้ว้าวพี่ชายใจเย็นก่อน จริงนะ เออตอนต่อต่อมา เดี๋ยวค่อยมาต่อตอนที่สามกันนะครับ